โอเค ตอนนี้ปลาก้างยังไม่เจอนะ แต่เจอปลาแก้มช้ำนะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ผมจะลองยิงแบบสุ่มๆนะ เนี่ยหัวโผล่มาเห็นไหมตรงนี้ครับ โอเคน้ำกระจายนะครับ โอเคแต้มแรกมาแล้ว ไม่ใหญ่นะตัวเล็กๆปลาบ้านผมไซส์ก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยทำไมไม่เก็บไว้ให้มันใหญ่ก่อน ก็มันไซส์เท่านี้ครับ <laughs> มันไม่ใหญ่กว่านี้นะ แต่มันอยู่น้ำลึกครับ ปลาแก้มช้ำมันอยู่น้ำลึกนะ เนี่ยโอ้โหเพื่อน เพื่อนน่าจะไม่เห็นนะฮะต้องรอมันหยุดก่อนนะ โอเค ไปหยุด เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มืดมากนะครับปลามันก็เลยแบบอันนี้อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม โอเคครับโดนอีกหนึ่งตัวครับ ปลาแก้มช้ำอีกเช่นเคยนะฮะนี่ฮะ ได้2แต้มนะคืนนี้ โอเค หมายตรงนี้ปลาค่อนข้างเยอะนะครับปลาชุมมากตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้เจอแก้มช้ำอีกแล้วนะฮะ แก้มช้ำเยอะมากนะครับ เนี่ย มันจะหนีแล้ว ผมขอยิงตัวที่มันมีไซส์หน่อยนะครับ มีไซส์อยู่มันก็อยู่ด้านใน นี่อยู่ตรงนี้ โดนนะโดน ได้แล้วครับหนึ่งตัวเห็นไหม พี่นะนี่ฮะ ได้หนึ่งตัวแล้ว น้ำใสมากเลยดูครับ มีแต่ปลาแก้มช้ำเลยฮะเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ปลาวิ่งไปวิ่งมาปลาแก้มช้ำมีตัวนี้หนึ่งตัวตัวเล็กนะตัวเนี้ย ตัวเล็กก็ปล่อยไปนะ เอาตัวที่มีไซส์หน่อยตัวนี้ก็ค่อนข้างจะมีไซส์นิดนึง โอเคนะครับ เนี่ยโดนนะครับผม ปลาแก้มช้ำนะฮะ โอเคครับตรงนี้เราได้ไป7ตรงหมายนี้เราได้ไป5-6ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาปลาก้างต่อครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆนะ ตอนนี้เราเจอ เป้าหมายแล้วครับปลากั้งครับเมื่อกี้มีตรงนี้หลายตัวแล้วนะแต่มันหนีไปแล้ว แต่เราเจอตัวที่ใหญ่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับปลากั้งครับเห็นไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องยิง แบบ เอียงองศานิดนึงนะครับ1 2นี่ครับ ปลากั้งไซส์สวยเลยครับดู นี่ครับ ปลากั้งไซส์สวยแล้วครับ เอาไปย่างนี่เหมาะเลยฮะย่างเกลือเนี่ยอร่อยครับ โดนไปแล้วครับเป็นแต้มครับปลากั้ง นี่ เจออีกแล้วครับเป้าหมายแล้วครับปลากั้งครับผมท่านผู้ชม อย่าดราม่านะ อุ้ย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  โดนนะโดนแต่ว่ามันฉลับไปนะฮะไปไหนละ ต้องไปตามซ้ำนะอย่างนี้คือ ปลามันเจ็บแล้วนะต้องไปตามซ้ำครับ เจอแล้วครับนี่ฮะตรงที่เราตัวที่เรายิงพลาดเมื่อกี้ครับ ขอซ้ำนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะ โดนหัว ขอใส่เข้ากระปุกก่อนนะครับวันนี้มาคนเดียวนะไม่มีพรีเซนเตอร์ น้าชาไม่มาด้วยครับวันนี้ก็เลยต้องหากินคนเดียวครับ เจออีกตัวแล้วท่านผู้ชม นี่ฮะอยู่ในน้ำเลยฮะ นิ่งๆเลยแบบนี้ ซัดเข้าให้ครับ โดนนะผมนี่ฮะปลากั้งครับผม ปลากั้งภูเขานะฮะ หมายนี้สวยมาก คือยอมรับนะครับว่าหมายมันสวยจริงครับ ขออนุญาตเก็บก่อน เจออีกตัวแล้วนะครับนี่ฮะ แต่ตัวนี้มันจริงๆมันก็มีไซส์นะแต่ตัวนี้ค่อนข้างเล็กนะเดี๋ยวผมขอปล่อยไปนะฮะ ปล่อยมันไปเติบโตนะ ไปละ โน่นครับไปโน่นละ เนี่ยให้ไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันฮะ นี่ฮะไซส์กำลังสวยฮะเนี่ยน่ารักเลย ไป ตอนนี้ผมเจอปลาแก้มช้ำแล้วมันซ่อนอยู่ใต้สาหร่ายเนี่ยนะเห็นไหมขาวๆเนี่ยครับ โอเค นี่ฮะไซส์กำลังสวยเลยนะฮะนี่ฮะ แก้มช้ำนะตัวนี้แก้มช้ำ เนี่ยกลางคืนนะ กลางคืนเราก็เจอนะเนี่ยเป็นงูน้ำฮะนี่ตัวเล็กๆเนี่ยฮะ เอาไป เอาไม่ไป นี่ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนี่ครับมีน้ำตัวเล็กๆ โอเคครับตอนนี้ตรงเนี้ย บริเวณน้ำมันค่อนข้างจะลึกนะฮะ ค่อนข้างจะลึกแล้วผมไม่ค่อยเห็นตัวปลาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะดำยิงดีกว่านะครับตรงนี้นะจะดำยิงไปเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ผลงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวดำยิงไปเลยฮะท่านผู้ชม โอเคครับตอนนี้ หลังจากที่ดำยิงไปนะกลับลงมาก็เจอปลาแก้มช้ำครับหนึ่งตัว โอเคเรียบร้อยฮะโดนจุด นี่ฮะไซส์กำลังสวยฮะผมปลาแก้มช้ำฮะ ทอดกรอบเนี่ยอร่อยนะปลาพวกนี้นะ ในตัวละ นี่ฮะไซส์สวยเลย เจอปลาแก้มช้ำตรงนี้ตัว นี่ฮะเจอปลาก้างตรงนี้อีกตัว โดนไหมโดนครับผม อุ้ยนึกว่าไซส์ใหญ่ตัวเล็กครับตัวนี้ เก็บเก็บเก็บ อยู่ข้างใต้นี่อีกตัวนะครับหลายตัวเลยนะจริงๆสองสามตัวเลยนะตรงนี้ โอ้ยไปโดนอะไรก่อนวะเนี่ย อ๋อโดนอยู่นะฮะ นี่ฮะปลาแก้มช้ำ โอเคนะเพียงพอแต่ความต้องการละ ปลาแก้มช้ำตัวใหญ่เลยว่ายไปมา เนี่ยปลาดุกเห็นไหมเนี่ย โซนอนุรักษ์นี่คือโซนอนุรักษ์นะฮะโซนที่เขา ไม่ให้ยิงนะฮะ เราไปดูปลาดุกเมื่อกี้มีเป็นสิบสิบตัวนะหายหมดเลย นี่ฮะ ว่ายไปมาครับ นี่น่าจะเป็นปลาดุกเอ็นนะฮะ ตัวเล็ก เนี่ยตรงเนี้ยมุมเนี้ยมีปลาดุกเป็นสิบสิบตัวนะฮะแต่มันจะเข้ากลับไปในรูนะฮะ นี่ฮะนี่เห็นไหม มาแล้วมาแล้วเนี่ยเข้ากลับไปในรูเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยปลาดุก เป็น10กว่าตัวครับ นี่ลงมาอีกตัวหนึ่งเห็นไหมฮะนี่ กลับเข้ารูแล้วเห็นไหมฮะ <laughs> มันอยู่ในรูครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นปลาแก้มช้ำมาเห็นไหมฮะปลาแก้มช้ำ ปลาแก้มช้ำตัวน้อยๆมีตัวใหญ่ๆด้วยครับเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ว่าบ้านผมก็ถือว่าใหญ่แล้วกันขนาดนี้นะฮะเห็นไหม โอเคนะ ให้ดูนะฮะ <laughs> ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าเป็นเขตป่าอนุรักษ์เราก็อนุรักษ์ไป